ไอเดียไทยสุดเจ๋ง แค่เชือกกับตะกร้าก็ทำให้ชาวต่างชาติตะลึง วันนั้นเป็นวันแดดจัดอีกวันหนึ่งในกรุงเทพเมืองที่ไม่เคยหลับไหลและเต็มไปด้วยความคึกคัก ผมได้มีโอกาสต้อนรับเพื่อนชาวต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทยครั้งแรก หลังจากพาเขาเดินเที่ยวชมวัด ชิมของอร่อยริมทาง เขาก็ได้พบกับประสบการณ์สุดแสนจะไม่คาดคิดเข้าโดยบังเอิญ บนสะพานเล็กๆแห่งหนึ่งในย่านชุมชนของกรุงเทพ ขอน้ำเปล่า1 ขวดค่ะ เพื่อนชาวต่างชาติตะโกนลงไปยังร้านขายของชำที่อยู่ด้านล่างของสะพาน ตอนนั้นเขายังงงๆอยู่เหมือนกัน ว่าจะได้ขวดน้ำขึ้นมายังไงโดยที่ไม่ต้องเดินลงไปเอง แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพ่อค้าเดินไปหยิบน้ำจากตู้เย็นใส่ลงในตะกร้าเล็กๆที่ให้อยู่กับสลิง จากนั้นค่อยๆดึงตะกร้าขึ้นมาให้ถึงมือเราอย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องลงจากสะพานเลยแม้แต่นิดเดียว โอ้โหสุดยอด เพื่อนผมร้องออกมาด้วยความตื่นเต้น นี่มันอะไรเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย เขาแอบกระซิบขำๆว่า โลกที่หนึ่งอย่างฉันยังว้าวกับไอเดียของโลกที่สามแบบนี้เลยนะเนี่ย ใช่แล้วนี่แหละ ไอเดียคนไทย ที่แสนจะเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความสร้างสรรค์ ตอบโจทย์การใช้ชีวิตจริงๆ หลังจากนั้นเพื่อนผมก็ใส่เงินลงไปในตะกร้า แล้วพ่อค้าก็แค่ดึงกลับลงไปง่ายๆจบครบทุกขั้นตอนแบบไม่ต้องใช้เทคโนโลยีแพงๆเลย มันอาจดูเล็กน้อยในสายตาใครหลายคนแต่สำหรับชาวต่างชาตินี่คือสิ่งที่น่าทึ่งอย่างแท้จริง คอมเมนต์จากชาวต่างชาติ ผมเดินทางมาเที่ยวเมืองไทยหลายครั้งแล้วและทุกครั้งก็เจออะไรใหม่ๆที่ทำให้ผมประทับใจ แต่ครั้งนี้ผมต้องบอกเลยว่าระบบส่งของด้วยสลิงจากร้านค้าใต้สะพานขึ้นมาด้านบน มันคือความคิดที่อัจฉริยะมากๆเรียบง่ายแต่ได้ผลสุดๆ คนไทยมีความคิดสร้างสรรค์ที่น่าทึ่งจริงๆ ผมชอบที่ไม่ต้องพึ่งเทคโนโลยีแพงๆเลย แต่กลับใช้สิ่งใกล้ตัวให้เกิดประโยชน์สูงสุดนับถือใจครับ ความคิดเห็นถัดมา ฉันเคยเห็นวิธีส่งของผ่านสายพานหรือโดรนในประเทศของฉัน แต่ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีวิธีง่ายๆแบบนี้ในประเทศไทย การใช้ตะกร้ากับสลิงนี่มันชาญฉลาดสุดๆ ไม่ต้องเดินลงไม่ต้องส่งคนขึ้นมาแต่ทุกอย่างก็ยังทำได้สะดวกและรวดเร็ว ฉันรู้สึกเหมือนได้เรียนรู้มุมใหม่ของวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์จากชาวไทย มันทำให้ฉันรักที่นี่มากขึ้นอีกค่ะ ความคิดเห็นถัดมา สิ่งที่ฉันชอบมากในการมาเที่ยวต่างประเทศ คือการได้เห็นวิธีการใช้ชีวิตของคนในแต่ละที่ และวิธีส่งของด้วยสลิงแบบนี้คือสิ่งที่ฉันประทับใจที่สุดในทริปนี้เลยค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าคนไทยสามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆได้จากความเรียบง่ายฉันคิดว่าเราควรนำวิธีแบบนี้ไปใช้ในประเทศของเราได้ด้วยซ้ำช่วยลดแรงงานและประหยัดเวลาอีกด้วย ความคิดเห็นถัดมา ผมประทับใจวิธีการคิดของคนไทยมากครับที่ญี่ปุ่นเรามีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าแต่บางครั้งความเรียบง่ายก็กลับกลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่าวิธีส่งของด้วยสลิงนี้ไม่เพียงแต่ใช้งานได้จริง แต่ยังแสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ยังคงมีอยู่ผมรู้สึกว่าคนไทยมีความเป็นนักประดิษฐ์ในตัวเองอยู่เสมอครับ ความคิดเห็นถัดมา โอ้มันน่ารักมากเลยค่ะฉันไม่เคยเห็นระบบแบบนี้มาก่อนดูเหมือนของเล่นเด็กแต่ใช้งานได้จริง ฉันคิดว่านี่แหละคือเสน่ห์ของไทยความคิดสร้างสรรค์ที่มีอยู่ในชีวิตประจำวัน มันทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นและอบอุ่นใจ ฉันอยากนำแนวคิดนี้กลับไปใช้ที่บ้านบ้างเลยค่ะ ความคิดเห็นถัดมา ประเทศไทยมีมนต์เสน่ห์เสมอและตอนนี้ผมได้ค้นพบอีกหนึ่งมุมเล็กๆที่ทำให้ผมรักประเทศนี้มากขึ้น ไอเดียการใช้สลิงส่งน้ำขึ้นมาจากร้านค้าใต้สะพานนี่มันเจ๋งมากไม่ต้องใช้พลังงานไม่ต้องลงทุนแพง แต่ได้ผลลัพธ์ที่น่าประทับใจ ผมคิดว่าคนไทยควรภูมิใจกับสิ่งนี้มากๆครับ ความคิดเห็นถัดมา สิ่งเล็กๆอย่างการใช้สลิงส่งของแบบนี้บางทีอาจดูธรรมดาในสายตาคนไทยแต่สำหรับฉันมันคือศิลปะของการใช้ชีวิต ฉันเห็นแล้วรู้สึกอบอุ่นใจมาก มันไม่ใช่แค่ความสะดวก แต่มันคือการแสดงถึงความคิดสร้างสรรค์ความเอื้อเฟื้อและวิธีคิดที่น่าชื่นชมของคนไทยค่ะ ความคิดเห็นถัดมา ผมบอกเลยว่าไอเดียแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆในประเทศตะวันตก วิธีที่เรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพแบบนี้แสดงให้เห็นว่าคนไทยคิดนอกกรอบได้ดีมาก ผมคิดว่านี่แหละคือความคิดแบบอัจฉริยะพื้นบ้านซึ่งบางทีเรากลับมองข้ามมันไป ผมขอชื่นชมเลยครับ ความคิดเห็นถัดมา ว้าวนี่คือสิ่งที่ฉันชอบที่สุดเกี่ยวกับการมาเที่ยวไทยได้เรียนรู้ไอเดียใหม่ๆแบบนี้ฉันว่าความคิดสร้างสรรค์ไม่จำเป็นต้องมาจากเทคโนโลยีล้ำๆเสมอไปบางครั้งแค่ความคิดเล็กๆแต่ใช้งานได้จริงก็ทำให้เราทึ่งได้มากกว่าสิ่งใดไอเดียคนไทยคือแรงบันดาลใจที่แท้จริงค่ะ ความคิดเห็นถัดมา ฉันอ่านเรื่องนี้แล้วรู้สึกว้าวมากค่ะมันเป็นไอเดียที่เรียบง่ายแต่ฉลาดเหลือเกินไม่ต้องใช้เทคโนโลยีแพงๆไม่ต้องมีระบบซับซ้อนอะไรเลยแต่กลับทำให้การส่งของเป็นเรื่องง่ายและสะดวกมากคนไทยคิดได้ยังไงเนี่ยฉันว่าคนในประเทศพัฒนาแล้วยังต้องเรียนรู้เรื่องการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพแบบนี้เลยค่ะ ความคิดเห็นถัดมา ตอนแรกผมนึกภาพไม่ออกเลยครับว่าจะส่งของขึ้นสะพานได้ยังไงแต่พอเห็นว่าใช้สลิงกับตะกร้าเท่านั้นผมก็ถึงกับต้องตบเข่าดังเพี้ยนี่มันคือความอัจฉริยะที่แท้จริงความคิดสร้างสรรค์ที่เกิดจากสถานการณ์จริงไม่ต้องมีเครื่องจักรไม่ต้องมีเทคโนโลยีสูงๆแค่ใช้ไหวพริบกับสิ่งรอบตัวก็กลายเป็นระบบขนส่งเล็กๆที่มีประสิทธิภาพสุดๆผมนับถือคนไทยมากเลยครับ ความคิดเห็นถัดมา ฉันชอบมากเลยค่ะมันเหมือนกับฉากในหนังอินดี้ที่มีความเรียบง่ายแต่น่าประทับใจมันเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์และความน่ารักของวิถีชีวิตไทยฉันคิดว่าโลกที่หนึ่งควรเรียนรู้จากโลกที่สามในแง่ความยืดหยุ่นและการใช้ชีวิตจริงๆแบบนี้ค่ะ ความคิดเห็นถัดมา ว้าวผมทึ่งมากครับนี่แหละคือสิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับประเทศไทยมันไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆแต่ยังเต็มไปด้วยไอเดียเจ๋งๆที่สะท้อนความฉลาดและความคิดนอกกรอบของผู้คนผมรักไอเดียคนไทยจริงๆความคิดเห็นถัดมา เป็นเรื่องเล็กๆที่ทำให้ฉันยิ้มเลยค่ะมันดูธรรมดาในสายตาคนบางคนแต่สำหรับฉันมันคือเสน่ห์ของชีวิตไทยแท้ๆการใช้สลิงส่งของแบบนี้ไม่เพียงแต่สะดวกแต่ยังเต็มไปด้วยกลิ่นอายของวิถีชีวิตแบบชุมชนฉันชื่นชมในความคิดสร้างสรรค์ของคนไทยที่สามารถทำให้เรื่องเล็กน้อยกลายเป็นเรื่องน่าทึ่งได้ขนาดนี้ ความคิดเห็นถัดมา ผมต้องยอมรับเลยครับว่าเมืองไทยทำให้ผมเปิดมุมมองใหม่ๆเยอะมากและเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมจะไม่มีวันลืมวิธีแก้ปัญหาที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์แบบนี้คือสิ่งที่ประเทศพัฒนาแล้วควรเรียนรู้ไม่จำเป็นต้องมีเทคโนโลยีทันสมัยเสมอไป